โค้ชน้ำมนต์ค่ะ เพ็ญพิชญาจรัสวิไกรกุลค่ะ มากกว่าสอนให้จำคือทำให้ดู มากกว่าการเป็นครูคือสร้างผลลัพธ์ให้เห็น มากกว่าการเป็นผู้ได้รับต้องรู้จักการให้เป็น มากกว่าสิ่งอื่นใดที่เห็น ถือว่าเป็นประสบการณ์ สวัสดีค่ะ อดีตนะคะโค้ชพี่น้ำมนต์ก็เคยเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดมากกว่า สิบแปด ปี แล้วก็ผันตัวเองนะคะมาเปิดร้านอาหาร แล้วก็ก่อนที่จะมาเจอธุรกิจเดอะเจม พี่น้ำมนต์ได้เปิดร้านสปาค่ะ แต่ธุรกิจที่ทำมาไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะทำให้พี่ยิ่งเป็นหนี้มากกว่าเดิม วันนั้นพี่โชคดีมากเลยค่ะ ชีวิตของพี่เหมือนอยู่เพื่อรอบางสิ่งทำให้พี่ได้มาเจอบุคคลทั้งสองท่าน ก็คือพี่เดือนดวงใจพงติวัฒนากุลกับบอสอฟันเสกหวังค่ะ บุคคลทั้งสองท่านนี้เปิดบริษัท The Gem Innovation วันนั้นทำให้พี่มองเห็นโอกาส พอมองเห็นโอกาสแล้วพี่ตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมด เอาความคิดเดิมๆ ความรู้เดิมๆที่พี่เคยล้มเหลว โยนทิ้งไป แล้วพี่มาเริ่มต้นกับบริษัท The Gem จนกระทั่ง วันนี้พี่ รับผลลัพธ์จากบริษัท The Gem มากกว่า สามสิบแปด ล้านค่ะ The Gem คือเครื่องมือที่ตอบโจทย์ค่ะ The Gem เป็นบริษัทของคนรุ่นใหม่ เป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ รับรายได้เป็นวินาทีค่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าถ้าทุกท่านอยากจะประสบความสำเร็จ พี่น้ำมนต์อยากจะแบ่งปันเลยค่ะ ข้อแรกเลย เราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงค่ะ และ step ที่สอง เมื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เราต้องเรียนรู้ค่ะ พี่เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้จากสิ่งที่พี่ไม่เคยรู้เลย ธุรกิจเครือข่ายทำแบบไหนถึงจะมีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน ทำแบบไหนก้าวแรกถึงจะมีรายได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือน พี่ผ่านมาทุก step แล้วค่ะ แต่พี่ไม่ใช่คนเก่งนะคะ แต่เพียงว่าพี่มีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องขอปรบมือนะคะ ให้กับพี่เดือนกับบอสออฟฟานอีกหนึ่งครั้ง เพราะบุคคลทั้งสองท่าน คือโมเดลต้นแบบของความสำเร็จของพี่คือครูคือโค้ชทำให้พี่น้ำมนต์ก๊อปปี้ความสำเร็จค่ะ แล้วสุดท้ายเลย สิ่งที่พี่ได้ผลลัพธ์ในวันนี้เกือบสี่สิบล้าน พี่เลือกโฟกัสค่ะ โฟกัสที่เป้าหมายค่ะ แล้ววันนี้เดอะเจมให้พี่ได้ บ้านพี่มากกว่าสิบล้านรถเบนซ์พี่มากกว่าสี่ล้านทริปท่องเที่ยวยุโรปพี่ไปกับเดอะเจมมากมายหลายรอบแล้วค่ะวันนี้นะคะโค้ชพี่น้ำมนต์หรือพี่น้ำมนต์คนนี้มีทีมค่ะมีโค้ชพี่เลี้ยงมีโค้ชที่ปรึกษาที่พร้อมจะนำพาทุกท่านประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เหมือนกับโค้ชน้ำมนต์และพี่ๆทีมโค้ชทุกคนค่ะทุกท่านจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะแล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ